วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานประชุมคณะกรรมการจัดงานสักการะพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน ประจำปี 2565 โดยมี นายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายชาตรี กิตติธนดิต ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม จังหวัดลำพูนกำหนดจัดงานสักการะพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 ธันวาคม 2565 ณ บริเวณพื้นที่เอกชน ใกล้บ้านแม่สารป่าแดด ถนนสายลำพูนดอยติ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย และเพื่อส่งเสริมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูน ส่งเสริมและสนับสนุนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อป เพื่อหารายได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมด้านสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน รวมทั้งเพื่อเป็นงานรื่นเริงประจำปีของประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ซึ่งการจัดงานดังกล่าวยังอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ตามมาตรฐานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนด จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน